เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เอง คลิปนี้แม่นกจะพาวาดแบบแพทเทิร์นเสื้อของเด็ก 3 และ 4 ขวบค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ วัดจากริมกระดาษลงมา 5.4 เซนติเมตรค่ะ ติ๊กจุดไว้นะคะ ด้านนี้ก็มาร์กจุดไว้เช่นกันค่ะ 5.4 เซนติเมตรเท่ากันนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะ เส้นแรกก็คือเส้นคอนะคะ ต่อไปวัดจากเส้นคอลงมา 5.25 เซนติเมตรหรือ 5 เซนติเมตรกับอีก 2 มิลครึ่งนะคะ ทำแบบนี้ 4 ช่องค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปวัดฝั่งตรงข้ามด้วยระยะที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะ ได้ครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปมา เขียนกำกับไว้นะคะ เส้นนี้คือเส้นบ่า แล้วก็ถัดมาคืออก อีก2เส้นข้างล่างก็คือเส้นใต้อกแล้วก็เส้นเอวนะคะ มาทำคอค่ะ 5.4 เซนติเมตรนะคะ ติ๊กเอาไว้ค่ะ แล้วก็เอาปากนกแก้วมาช่วยวาดโค้งคอหน้าเลยค่ะ นี้ถ้าวัดจากริมกระดาษเข้าไปคือ 13 เซนนะคะ แต่ถ้าวัดจากคอกว้างเข้าไปก็คือ 7.6 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็วัดลงมา 2 เซนติเมตรติ๊กจุดไว้นะคะ แล้วก็ ขีดเส้นจุดไหล่ไปหา คอกว้างนะคะ ต่อไปมาดูรอบอกค่ะ ตัวนี้สำหรับเด็ก 3 ขวบเอารอบอกที่ 28 นิ้วนะคะ ก็คือใช้ 7 นิ้วค่ะ เพราะว่าเป็นครึ่งหนึ่งเนาะ ที่เส้นเอวก็ 7 นิ้วเช่นกันค่ะ ขีดเชื่อมเส้นข้างกันนะคะ ต่อไปก็ปากนกแก้วมาช่วยวาดโค้งวงแขนค่ะ ต่อไปก็มนุษย์จะเพิ่มความยาวลงมาด้านล่างเลยนะคะ พอดีกระดาษที่มนุษย์เอามาวาดให้ดูเนี่ยคือมันไม่ได้ยาวมาก ดังนั้นมนุษย์ก็จะขีดลงเลย แล้วก็สำหรับเด็ก 3 ขวบก็คือเนี่ยค่ะ มนุษย์จะเอาความยาวที่ 15 นิ้วนะคะ แต่เสื้อเด็ก 3 ขวบบางที่ สามารถยาวที่ 16 หรือ 17 นิ้วได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ส่วนสูงลูกของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปมาทำชิ้นหลังค่ะ วัดลงมา 1 เซนติเมตร แล้วคอกว้างก็อยู่ที่ 5.4 นะคะ ไหล่อยู่ที่ จุด13 ค่ะ ติ๊กเอาไว้เลยค่ะ ตรงนี้เราก็ใช้ปากนกแก้วมาช่วยวาดโค้งคอหลังได้เลยนะคะ ต่อไปที่จุดไหล่ค่ะ วัดลงมา 2 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมไปหาคอกว้างได้เลยค่ะ ที่เส้นอกนะคะ รอบอกเราก็เอาเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ ใช้ที่ 7 นิ้วนะคะ ตอนนี้แพทเทิร์นเสื้อเด็ก 3 ขวบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอเขียนกำกับไว้หน่อยนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้ก็คือจะทำของเด็ก 4 ขวบต่อจากนี้เลยนะคะ ขวบเรียบร้อยแล้วมาทำของเด็ก4ขวบต่อค่ะ คอกว้างอยู่ที่ 5.6 เซนติเมตรนะคะ เพิ่มจาก ของเด็ก3ขวบมาอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ วาดโค้งคอหน้าเลยค่ะ ตรงนี้เราจะใช้ปากนกแก้วช่วยก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือแม่นุชจะวาดมือเอานะคะ สำหรับตรงไหล่กว้างจะ มักจุดไว้ที่ 13 นิ้ว 13 เซนติเมตรครึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ลงมา 2 เซนติเมตรค่ะ ขีดเส้นเชื่อมหากันนะคะ คอกว้างกับจุดไหล่ค่ะ พักไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาทำ เส้นข้างล่างต่อนะคะ วัดจากจุดคอใหม่นะคะ ลงมาค่ะ 5.5 เซนติเมตรนะคะ ทำให้ครบ 4 จุดนะคะ ดังนั้นให้สังเกตว่า เส้นคอ เส้นบ่า เส้นอกนะคะ เส้น ใต้อก เส้นเอวก็จะ เลื่อนลงนะคะ ติ๊กเสร็จเรียบร้อยก็ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะ คลิปนี้แม่นุช ลืมไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ คือเส้นเอว แม่นุชทำแค่3เส้นเอง คือยังไม่ครบนะคะ มีเส้นอก เส้นใต้อก แล้วก็เหลืออีกเส้นหนึ่งข้างล่างแม่นุชลืมนะ ดังนั้น ให้ดูแล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเวลาเราจะเอาไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ เราต้องรู้ จุดเอวอะไรเงี้ยค่ะ งั้นก็ให้เพิ่มเข้าไปนะคะ ในตรงนี้แม่นุชลืมเขียนไปแล้วนะ สังเกตดูดีๆนะ ว่าแม่นุชจะลืมเขียนไปแล้วนะ ดังนั้นเวลาทำก็ให้ เพิ่มเข้าไปแล้วกันนะคะ ต่อไปมาดูที่ เส้นอกนะคะ 3 ขวบเราใช้ที่ 7 นิ้ว มาดูเส้นอกของเด็ก 4 ขวบนะคะ ตรงเนี้ย ก็คือเราสามารถที่จะใช้เป็น 7.25 เพื่อทำไซส์เสื้อตัวสำเร็จ 29 นิ้วก็ได้ หรือเราจะทำที่ 30 นิ้วก็ได้ อันนี้แม่นุชจะ ลอง คิดให้ดูนะคะ ว่า มันจะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ 7.25 คูณ 2 นะคะ แล้วก็คูณ 2 ตัวสำเร็จก็คือ 29 นิ้วนะคะ ถ้าเราใช้ 7.25 นะคะ อันนี้เผื่อแบบว่าบางคนลูกตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเราจะเอาไซส์ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยลองคิดให้นะคะ ส่วนถ้าเราเอาที่ 7.5 นิ้วนะคะ เราก็จะได้ตัวสำเร็จออกมาอยู่ที่ 30 นิ้วนะคะ ดังนั้น ตรงเนี้ยเวลาเราเอาไปใช้จริงก็อยู่ที่เราอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย แม่นุชจะใช้อยู่ที่ 7.25 นะคะ ทำตัวสำเร็จออกมาได้คือ 29 นิ้วนะคะ ดังนั้นแม่นุชจะ ติ๊กตรงจุดนี้เนี่ย แม่นุชจะติ๊กผิดจุดด้วยนะทุกคน ดังนั้นไม่ต้องผิดตามแม่นุชนะคะ ไม่ต้องผิดตามนะ ผิดแบบยังไม่รู้ตัวนะคะ สังเกตนะจุดอกยังอยู่ที่จุดเดิม เส้นเดียวกับ ไซส์3 ขวบนะคะ แต่ถ้า คิดในอีกแง่ก็คือถ้าสมมติว่าลูกเรา3 ขวบอะแต่3 ขวบที่แบบ ตัวใหญ่อะ ช่วงตัวใหญ่อะข้างบนอะโอเคละ เราก็ขยายไซส์แบบนี้ได้เลยนะคะ คือขยายอกให้กว้างขึ้น เราทำได้นะ แต่อันนี้คือแม่นุชทำไซส์เด็ก4 ขวบ เส้นอกของเด็ก4 ขวบนั้นอยู่ข้างล่าง แม่นุชก็แบบ นะยังไม่รู้ตัวนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เส้นนี้ก็คือของเด็ก4 ขวบ แต่จุดอก ผิดนะคะ แต่เดี๋ยวรู้ตัวแล้วก็แก้นะคะ ต่อไปมาทำชิ้นหลังของเด็ก4 ขวบกันค่ะ วัดออกมานะคะ 5.6 เซนติเมตรค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะใช้อยู่ที่ 13.5 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้ก็วัดจากจุดไหล่ลงมา 2 เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ค่ะ แล้วก็ขีดไปหาคอกว้างได้เลยค่ะ แล้วก็ ปรับเส้นคอตรงนี้ใหม่นะคะ ต่อไปมาดูที่เส้นอกของชิ้นหลังค่ะ ใช้ที่ 7.25 เท่ากับชิ้นหน้านะคะ พอติ๊กชิ้นหลังแล้วก็สติเริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มรู้ตัวแล้วว่าผิดนะคะ ดังนั้นก็ เนี่ยค่ะ แก้ไขตอนนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆที่ทำจะ ไม่ผิดตามๆกันนะคะ แต่ถ้าผิดเราก็แก้ได้ไม่เป็นไร เราจะได้รู้ว่าแบบไหนผิด คือบางทีเราทำไปแล้วเรามาดูอีกทีนึงมันไม่ค่อยเข้าตามันขัดๆไป เราก็จะได้รู้ว่าผิดตรงไหนนะคะ อันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับชิ้นหน้านะคะ ต่อไปมาวาดโค้งวงแขน ชิ้นหลังของเด็ก4ขวบต่อเลยค่ะ บางทีถ้าเราใช้ปากนกแก้วเราหาองศาแบบ เราขีดไปแล้วอ่ะแล้วมันดูไม่ค่อยชอบไม่ค่อยเข้าตาเราขัดๆยังไงเราก็สามารถที่จะปรับใหม่ได้นะคะ ต่อไปก็ขีดเส้นข้างลงมาค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับแพทเทิร์นเสื้อเด็ก 3 ขวบและ 4 ขวบนะคะสำหรับแพทเทิร์นแขนเสื้อนะคะ สามารถดูได้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนี้นะคะ แม่นกจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ค่ะ